ช่องหวยลาวนะครับ เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด ตัวเลขเกิดจากการคำนวณนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีแฟนๆหวยลาวนะครับ มิตรรักแฟนหวยลาวทุกคนทุกท่านนะครับ มื้อนี้ก็มาแล้วครับ มาสักทีเนาะครับเนาะ เฉียดไปเฉียดมานี่ มื้อนี้ก็บ่ได้เข้าตัวเน้นเลยนะครับเนาะ เน้น 4 คู่นี่ แต่ว่าก็ยังมาใน 8 คู่ตรงๆนะครับเนาะ ก็แสดงความยินดีนำเด้อครับเนาะ ผู้ใดโชคดีไปนะครับ แล้วก็สำหรับตำราฝันนะครับ สูตรนี้ดีจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมสิมาบอกแนวทางหวยไทยเนาะ เมื่อวานอาจสิบางท่านอาจสิบ่ได้ยินนะครับเนาะ เสียง มื้อนี้มีไมค์ครับ ติดไมค์แล้วครับ เนี่ยนะครับ เมื่อวานก็นำหาไมค์ สิถอดไมค์ออก ป๊าบ ป๊าด ผุนอยู่ผุนคือเก่า ฮอดก็บ่ได้ยินเสียงนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ก็นั่นแหละครับ ฉีดสูตรหลายมันก็เบลอๆนะครับเนาะ สำหรับตำราฝันนะครับ กะหวยลาวนะครับ อยู่ไสล่ะ เอาไว้ไสล่ะ ตำราเพชฌฆาตเฮานี่ เปลี่ยนชื่อบ่ครับ เปลี่ยนชื่อแล้วครับเนาะ เอาบ่ครับ คันเปลี่ยนชื่อนี่ให้เม้นมานะครับเนาะ ว่าเอาชื่อหยังดี ตำราบ่ ตำราคนดวงเฮงนะ เอาบ่ครับเนาะ ตั้งชื่อมานะครับเนาะ ตำราเศรษฐีบ่ครับ นะครับ ผู้ใดเห็นด้วยนี่ กด 1 มาครับ ตำราเศรษฐีนะครับ นี่ บ่ต้องเอาตำราฝันนะครับ มันสิคล้ายๆว่ามันสิเป็นแค่ความฝันนะครับเนาะ นี่นะครับ เอาตำราเศรษฐี อันนี้ก็ดีนะครับเนาะ เพื่อผู้ใดเห็นด้วยกด 1 มาครับ ตำราเศรษฐีนี่นะครับ ไปใส่กับหวยไทยนำนะครับ หวยลาวกับเขานะครับ ตำราเศรษฐีเฮานี่นะครับ 01 เนาะ นะครับ 01 ก็ออกมานะครับ ในแถวนั้นแหละครับ ที่แถวเน้น แถวเน้นบ่มานั่นนะครับ บ่ต้องเอาแถวเน้นที่ผมบอกนะครับ มาในแถวแต่เป็นตัวกลับนะครับเนาะ แล้วผมก็เจาะให้ไปตรงๆเลยนะครับ มันมากลับแม่นบ่ ผมจัดให้ไปตรงๆเลยนะครับเนาะ ฟลุกอีหลีครับนะครับเนาะ มันก็หลุดไปสองงวดมั้งนะครับเนาะ นะครับ มีแต่เข้าแต่ตัวเด่นไปสองสามงวดนะครับ ตัวเจาะมาแล้วครับ มาแล้วนะครับเนาะ คนดวงเฮงมาแล้วนะครับ นะครับ ก็นี่แหละครับ ให้กำลังใจจากสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็ได้มีแฮงเฮ็ดนะครับ สูตรต่อไปนะครับ ก็ถึงสิหลุดนะครับ ถึงสิเข้านะครับ ผมก็ยังเฮ็ดสูตรต่อไปนะครับ เขียนปากกามาจดครับนะครับ เมื่อวานบ่ได้จดนะครับ เพื่อมันเสียงบ่ค่อยชัดเจนนะครับผม สำหรับหวยไทยนะครับ งวดที่แล้วออกล่างออก ผมสิใส่เลขล่างนะครับ มาหาตำราเศรษฐีนะครับ เปลี่ยนชื่อเลยดีกว่า เอาชื่อนี่แหละ ผมว่าเอาชื่อนี่แหละ เพราะว่าตำราฝันนี่ ชื่อว่าฝันเนี่ยมันสิฝันอย่างเดียวครับเนาะ บ่เป็นความจริงครับ ตำราเศรษฐี นะครับ เศรษฐี ตำราเศรษฐีนะครับกับ หวยไทยเนาะงวดที่แล้ว57นะครับ นี่นะครับ มันมักมาในแถวเดียวกันกับตัวออกงวดที่แล้ว2ตัวล่างนะครับแถวเดียวกันนะครับก็คือซิกาซิมีนะครับ16 5 6 9 6 1 7 5 7 9 7 1 8 5 8 9 8นะครับ แล้วก็แถว ข้างบนนะครับก็สิเป็น13 53นี่เลขมักคือกันครับเลขรถผมนี่53กับ58นี่จับไปเลยนะครับอย่าลืมนะครับเดี๋ยวว่าผมไม่ได้บอกนะครับเนาะเพื่อเขาสิมีโชคมีหมานได้โชคได้หมานเฮงๆนำกันนะครับเนาะ แล้วก็93 14 54 94 15 55 95นะครับนะครับถ้าบ่ทันก็กดย้อนไปใหม่เด้อครับฟังใหม่เด้อนะครับเนาะแถวล่างนะครับก็จะเป็น19 59นะครับ99ก็สิบ่มีดอกที่ตัดออกไปนะครับ00ก็บ่มีดอกที่ตัดออกไป20นะครับ60 21แล้วก็16นะครับ นี่สิเป็นหวยไทยนะครับเนาะเดี๋ยวผมสิมาสรุปอีกเทียนึงนะครับ วันศุกร์นี่นะครับวันศุกร์แลงๆนะครับเนาะไปเบิ่งสรุปเลขโค้งสุดท้ายนะครับงวดเมื่อกี้ก็เข้าอยู่เด้อครับเด้อนะครับแต่เป็นตัวกลับ5775นะครับเนาะให้ไป75นะครับแต่เป็นตัวกันนะครับเนาะงวดนี้นะครับผมว่าสิบ่เอาตัวกันเอาแค่8คู่พอนะครับคันสิเข้าจังไดก็เข้าคันบ่เข้าจังไดก็บ่เข้าเนาะคืออย่างที่ผมเว้าดูๆแหละครับคนที่ถือเลขเคสจังไดก็ถือเลขนะครับเนาะไปหาเฮ็ดย่างไปไสก็พอได้เฮ็ดคนดวงดีนะครับเนาะย่างไปไสก็พอได้เฮ็ดนะครับคนดวงบ่ดีนะครับไปเก็บเห็ดย่างไปใส่เหยียบตาขี้นะครับเนาะ แม่นบ่ครับนั่นเลยครับก็คนดวงสิดีนะครับแต่ว่าก่อนสิดวงดีนะครับก็เราต้องไปเฮ็ดบุญนะครับเสริมดวงนะครับเนาะนะครับผมเชื่อว่านะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันบ่มีความบังเอิญนะครับทุกสิ่งทุกอย่างถูกกำหนดมาแล้วนะครับก็คืออย่างนี้แหละครับ ผมจังได้นี่ครับเฮ็ดเรียนก็ได้1กับ2คณิตได้1กับ2 1กับ2 3นี่บ่มีจัก จำได้ จาก เทอมนี่บ่ค่อยหลายหรอกครับคณิตศาสตร์นี่แต่ว่าผมได้มาคำนวณเลขมาคิดบวกลบคูณนะครับได้มาเฮ็ดจังซี่เอ้านะครับแปลกบ่ครับ เนาะ นะครับ มันบ่แม่นความบังเอิญนะครับ หรือเพิ่นสิกำหนดให้ผมเฮ็ดมานะครับ ต้องสิได้มาเฮ็ดจั่งซี้แหละครับ ให้ทุกคนทุกท่านนะครับ มาได้มอบโชคนะครับ อาจสิโชคดีแน่นะครับ บ่โชคดีนะครับ ก็แล้วแต่บางงวดนะครับเนาะ ผมเชื่อว่านะครับ เฮาเป็นผู้ให้แล้วนะครับ เฮาสิเป็นผู้รับที่ดีนะครับ เฮาต้องเป็นคนให้แบบจั่งใดล่ะ ให้ก่อนนะครับเนาะ นะครับ อาจสิบ่ได้รับตอนนี้นะครับ อาจสิได้รับวันต่อไป แต่ผมเชื่อว่าเป็นคนให้ไปตลอดนะครับ แล้วก็สินะครับ ก็สิได้สิ่งดีๆเข้ามานะครับ ผมก็จากที่ผมผ่านๆมานะครับเนาะ อาจสิบ่มีประสบการณ์หลายนะครับ เหมือนสมาชิกนะครับ หลายๆท่านนะครับเนาะ แต่ว่าผมก็ มันก็ดีขึ้นนะครับเนาะ เฮ็ดบุญนี่ อีหลีครับ ผู้ใดบ่เคยเฮ็ดนี่ก็ลองเบิ่งเด้อครับ หรือผู้ใดเฮ็ดอยู่นะครับ ก็เฮ็ดหลายๆนะครับ เฮ็ดนะครับ ตอนที่เฮายังมีลมหายใจนะครับ สร้างบุญนะครับ สร้างกุศลนะครับ นะครับ แล้วก็กินไม่หมดคด อิหยังล่ะ กินอิหยังบ่ <laughs> ลืม ว่าสิเว้าหยังล่ะ ลืม <laughs> นั่นแหละครับ แล้วก็นะครับ ก็ผมก็เว้าไปที่ช่องฮานอยแล้วเนาะ ว่านะครับ ว่ามีสมาชิกนะครับ คอมเมนต์มานะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ คอมเมนต์ดีๆนะครับ เขาก็บอกว่านะครับ เอ๊ะ พวกเขาก็สงสัยว่าเลขผมหลุดดูๆนี่ ผมขายให้กับเว็บหวยบ่นะครับ ผมก็บอกไว้เลยครับ ผมบ่มีทางเฮ็ดจั่งซั้นนะครับ ผมบ่มีในหัวผมเลยครับ สิคิดแบบนั้นนะครับ ก็ดีแล้วครับที่เขาถามผมมาจั่งซี้นะครับ ผมก็ตอบไปเลยครับว่านะครับ ผมก็นะครับ เฮ็ดจริงใจครับทุกท่าน ทุกท่านให้ใจผมมา ผมก็ให้ใจสมาชิกทุกท่านไปนะครับ สูตรมันก็หลุดตามสูตรนั่นแหละครับ ผมบ่มีแบบว่าแกล้งเฮ็ดหวยหลุดจั่งซั้นจั่งซี้นะครับ เพื่อที่ให้ทางนั้นเขาได้นะครับเนาะ ผมก็นะครับ เอาซื่อๆนะครับเนาะ นะครับ คันเฮ็ดดีก็ได้ดีนะครับ คันเฮ็ดบ่ดีก็ได้บ่ดีนะครับเนาะ ผมเชื่อว่าจั่งซั้น แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับ ที่เขานะครับ ให้ความสนใจผมเนาะ สำหรับไปครับที่เว็บตรงๆจังๆนะครับ ให้ผมมาโปรโมทจั่งซั้นจั่งซี้นะครับ ผมก็ต้องขอบคุณนะครับ ที่เขาให้ความสนใจผมนะครับ ที่ให้ความสนใจช่องน้อยๆอย่างผมนะครับ ผมก็บ่อยากรับไว้เนาะครับเนาะ ก็ต้องขอบคุณนะครับ ที่ให้ความสนใจผม ผมก็บอกไว้แล้วนะครับเนาะว่าบ่สนับสนุนการพนันนะครับ แต่ว่าสมาชิกก็ ถึงผมบ่สนับสนุน ถึงสมาชิกก็ไปหานะครับ ซื้อของท่านเองนะครับเนาะ อันนี้มันก็แล้วแต่นะครับ สมาชิกเนาะ ผมก็ให้ไปเป็นแนวทางซื่อๆนะครับ อันนี้ก็นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับนะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับ จะนำไปพิจารณาครับว่านะครับ เนาะ จั่งซั้นจั่งซี้แหละนะครับเนาะ ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านเข้าใจนะครับเนาะ นะครับ เดี๋ยวสิว่าผมแกล้งเฮ็ดเลขหลุดนะครับ บ่ได้แกล้งนะครับ แต่ว่าก็อยากให้มันเข้านะครับ แต่ว่าสูตรมันบ่เข้านะครับเนาะ ช่วงนี้นะครับ หวยฮานอยก็ ก็บ่ค่อยเข้ามาหลายคือแต่เก่านะครับ สำหรับฮานอยปกติก็ยังหลุดอยู่นะครับ 3 งวดติดแล้วนะครับเนาะ อ่ะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับหวยลาวนะครับ อย่าลืมหวยไทยด้วยครับเนาะ ที่ผมบอกไปนะครับ ก็บ่มีหวยทดแทนอีกแล้วแม่นบ่ครับ ก็น่าสิ ถ้างวดต่อไปก็สิเป็นวันที่ วันจันทร์เนาะ แน่นะครับ บ่รู้วันที่เท่าใดนะครับ จำมื้อบ่ได้ครับ ก็วันจันทร์นะครับ ลงอาทิตย์ วันอาทิตย์นะครับ แล้วพ้อกันใหม่นะครับ ก็ยินดีนำเด้อครับ ผู้ใดโชคดีงวดนี้ครับ ก็อย่าลืมไปเฮ็ดบุญเด้อนะครับ ได้เสริมดวงต่อยอดไปให้ได้โชคดี แล้วพบแล้วพ้อกันใหม่ครับในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ